ถ้าเป็นเงินแม่จะดีใจ <laughs> อันนี้ก็คือดีใจเพราะว่าคนที่มาทำ YouTube ก็คือมันเหมือนเป็นขวัญกำลังใจ สวัสดีแม่เอาบางคนปฏิสีมนะคะทักทายภาษาเขมรจากจังหวัดสุรินทร์เนาะ Say hello.
สวัสดีครับ Hello.
วันนี้วันนี้ <laughs> วันนี้ขแมรก็คือได้อะไรไปรษณีย์เขามาส่งอะไรให้ขแมรฝรั่งโชว์
Yeah, this came in the post. We don't know what it is.
เออเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูเนาะฝรั่งก็คือตื่นเต้นแทนขแมรแต่อันเนี้ยมาจาก YouTube เออเพื่อนๆลองเดาดูเนาะว่าข้างในมีอะไรเดี๋ยวเราจะมาแกะกันริม <laughs> บ่อริมบ่อเด้อค่ะ เออ <laughs> ต้องเอาใช้มีดน้อยช่วยแกะ And you help me to hold it.
Yeah.
ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ถ้าเป็นเงินแสนหนึ่งทำไมจะดีใจมาก ว้าวว้าวว้าวโอ้โอ้โอ้อ่ะ
Yeah.
เอาน่าจะเปิดได้ละ I think it's okay.
Yeah. Yeah.
Thank you.
You're welcome.
<laughs> Thank you ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันกับขแมรโอ้โอ้โอ้ว้าว What is
They sent you some phone.
Oh,
<laughs>
I expect money. <laughs> อ๋ออ๋อ Help, help, <laughs> sorry. เขามีใบอันนี้มาด้วยเนาะใบอันนี้ You have just done something that very few very few YouTube creator blah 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 blah. You had an <laughs> astonishing hundred thousand people subscribe to your channel. Yay! เอาเป็นว่าอันนี้ก็คือเป็นรางวัลที่เพื่อนๆมอบให้กับขแมรเนาะเพราะว่าถ้าขแมรกับฝรั่งไม่มีเพื่อนๆมาช่วยเหลือเนาะเรียกว่าช่วยเหลือ เพราะว่าเราก็จะมาไม่ถึงณจุดจุดนี้ก็คือเป็นรางวัลที่เพื่อนๆมอบให้กับขแมรนั่นเองขแมรก็คือขอขอบพระคุณทุกคนเนาะที่แบบเออช่วยเหลือติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจขแมรเชียร์ขแมรตลอดมาเนาะ
Yeah, you need to say thank you to Rick. He inspected your package to make sure it was in good condition.
อ๋ออันนี้จะมีนามบัตร thank you uh, to Rick เนาะ Rick จะเป็นคน Rick is your
See? This award was inspected by Rick.
who who is Rick?
I don't know, but he checked it to make sure it was okay.
Wow.
หล่น ริกฝรั่งอธิบายบอกกันมาว่าเหมือนเขาเป็นคนอ่า Q คิว เอ or คิว ซี Quality Control
Quality control, yeah.
คิว ซี เนาะว่ารางวัลจัดส่งมาให้อ่า YouTube แล้วอะเนาะขอบคุณริกมาณที่นี้ด้วยเนาะมาดูกันว่าโล่แสนซับถ้าเป็นเงินแม่จะดีใจ <laughs> อันนี้ก็คือดีใจเพราะว่าคนที่มาทำ YouTube ก็คือมันเหมือนเป็นขวัญกำลังใจให้เนาะเราก็จะมี นี่นะคะให้เพื่อนๆดู ใกล้ๆไม่รู้ว่ากลับหัวไหม จะเป็นชื่อช่องของขแมเนาะภาษาอังกฤษ Kamerrinter แล้วก็ภาษาไทยด้วยก็คือเขาพิมพ์เป็นภาษาไทยมาด้วยนั่นเอง Kamerrinter เด้อค่ะขแมก็คือขอขอบพระคุณเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆที่เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจขแมตลอดมา Do you wanna say anything to uh, my friend who support us? It's, it's not it's not about me, it's you as well, it's your support.
Yeah. <laughs> Yeah, but it, we'd like to say thank you for everybody who's subscribed and been watching, because without you, we wouldn't have received this wonderful award. And we hope you enjoyed more videos and more clips that we make in the future.
เออ ฝรั่งกับขแมก็คือจะพยายามผลิตคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ดูเนาะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบช่องของเราแล้วก็มีอะไรก็คือคอมเมนต์มาให้ขแมกับฝรั่งได้ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆเนาะนี่รางวัลสำหรับเพื่อนๆทุกคนเนาะไม่ใช่ขแมจะได้มาง่ายๆแต่ว่าทุกคนทำได้เหมือนขแมเช่นกันแล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่เดินทางมาถึงแสนซับแล้วสามารถไปตามดูคลิปของขแมแล้วกันเนาะว่าขแมล่ะมีวิธีการขอรางวัลแบบนี้ได้ยังไงเนาะอันนี้ขแมก็คือเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็ขแมก็คือให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นอยู่กำลังทำแล้วก็เพื่อนๆที่เติบโตไกลกว่าขแมแล้วเนาะก็คือวินัยในการทำทุกวันยังใช้ได้ผลดีเนาะเพื่อนๆคือถ้าทำอย่างทุกวันอ่ะเพื่อนๆจะเจอคลิปแจ้งเกิดกันทุกช่องขแมก็คือเชื่ออย่างนั้นนะวันนี้ขแมก็คือมากินอาหารฉลองกับฝรั่งสองคนริม <laughs> ริมสระน้ำนั่นเอง Thank you for your support as well. Thank you for your help.
It's okay. It's okay.
<laughs>
You have to do all the work, not me. I just I just make things grow.
เออฝรั่งก็คือช่วยเหลือขแมรมากก็คือคนที่ให้กำลังใจข้างๆอ่ะสำคัญที่สุดเลยในช่วงเวลาของการทำ YouTube นะคือถ้าคนข้างๆไม่ให้ความร่วมมือหรือว่าไม่เข้าใจอ่ะมันจะทำได้ยากจริงๆเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ฝรั่งกับขแมรจะกินอะไรฉลองแสนซับกันเนาะ Tell my friend uh what does it look like?
Be happy if you break it. It looks very good.
Not eat yet.
No, I said it looks very good.
<laughs> Look very good.
Yeah.
หน้าตาดีฝรั่งบอกหน้าตาดี
So this is wild garlic.
Wild garlic ใช่
And what else?
That people need to know what you put in it.
ไอซากระเพรา <laughs> ไม่ใช่กะเพราแบบผัดพริกมากกว่าเนาะก็คืออ่า got chili อ่า garlic
Yeah.
and อ่า pig liver
Mm-hmm.
ใช่
Yeah. Mm.
อืม
Mm.
อืม
Mm, garlic is good.
อืมนี่อันนี้ไม่ไม่ได้ล้างเลย <laughs> ไปเก็บมาสดๆจากต้น
Mm-hmm.
ไม่ต้องล้าง กินสดๆเลย Supposed to go with rice.
Mm-hmm. Okay.
เออเดี๋ยวจะมาตัดหมึกยักษ์ให้เขากินดู
Where did you get the cucumber from?
I don't know <laughs> you pick it
At the greenhouse.
Our greenhouse. เขาภูมิใจมาก
Mm.
ทำไมชอบลูกประมาณเนี้ยมันจะกรอบ เก็บไว้นานมันจะไม่กรอบ <laughs> เดี๋ยวจะมาให้ฝรั่งลองปลาหมึกยักษ์ <laughs> Difficult
Mm-hmm.
บ้านมัมมี่จะไม่มีถ้วยน้ำจิ้มน้อย เดี๋ยววันหลังแขมรจะเอามาทิ้งไว้ที่นี่ เพราะว่าที่บ้านเยอะมาก จิ้มซีฟู้ด เอามาจากบ้าน <laughs> My goodness, that's scary. <laughs> โอ้ย my goodness
He wants to go for a swim.
เออ feel survive.
Mm. <laughs> Yeah.
นั่งใกล้กันไม่ได้เดี๋ยวเก้าอี้มันจะหักเก้าอี้แบบ <laughs> ฝรั่งบางคนไม่กินให้นะ
Mm.
โอเคไหม
Yeah. Mm-hmm.
It's a crunchy or or not?
Mm. It's kind of a little bit crunchy, but a little bit chewy.
มันจะเหนียวเหนียว ตักข้าวมาด้วยนะ อร่อย ไอ้อะไรดิคน
Mm-hmm.
รสชาติเขาจะเหมือนอ่าหัวหอมเนาะหัวหอมผัดอ่ะ อืมเหมือนกันเลย แต่ทำไมเรียกเป็นกระเทียมก็ไม่รู้นะ อืม เหนียว <laughs> นี่จะเป็นดอกกระเทียมป่าแล้วค่ะเพื่อนๆ มันจะมีกลิ่นหน่อย ต้องกินกับน้ำพริกหรืออะไรเงี้ย นี่คือเขา <laughs> นี่คือเขาคุย
Try it. There's a lot to chew.
อืม เหนียวฝรั่งบอกว่าเหนียว เดี๋ยวแม่จะมากินแค่อันเดียวพอเนาะ แล้วก็ที่เหลือจะไปกินกับมาม่าเผ็ดเกาหลี ไม่มีฟัน อืมเหนียวอ่ะ
Mm, it's good.
Only this one you know
Mm-hmm.
<laughs> เหนียวมาก The taste is um salty.
Mm-hmm.
Mm. Or we keep to eat with a spicy noodle instead.
Mm-hmm.
Right?
Yeah, you could do that.
You can finish it.
Mm-hmm.
I mean, you can put it back. Mm, from this one better. And this I will finish mine. ตรงปลากรอบเลยอะแต่ตรงคั่วๆมันจะเหนียวกรุบกรุบอะ Better.
Mm.
Better.
Yeah.
นี่ <laughs> มองหน้าแม่ Look at my face. <laughs> มาได้ไงน่ะน่ะ น่ะน่ะกำลังจะเข้ามามัมมี่ล็อกประตูไว้ไม่ให้เธอออกมา
You'll find a way in.
เพราะว่าหิ้วของกินมา
I was gonna let her in.
หืม
You
No, because I will pick um lion dandelion later. I still need dandelion for make a tea. Oh
So yeah.
no! Oh, let her out. How how can she come in? My goodness. Clever. Oh.
Because I didn't let her in.
<laughs>
I took her own
Look, she run around.
<laughs> You are.
<laughs> วันนี้ฝรั่งกับแขมก็ขอตัวมากินปลาหมึก ถ้าไม่หมดก็คือเดี๋ยวจะเจอกันในคลิปกินมาม่าเผ็ดเกาหลีแข่งกันสองคนเอ
Mm.
เนาะเอาเป็นว่าวันนี้แขมกับฝรั่งขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแขมเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ Say goodbye and see you my next video.
Bye everyone. สวัสดีครับ
Bye.
See you soon.
ขอบคุณมากค่ะ.